สำหรับเรื่องของการท่องอินเทอร์เน็ตนะครับบนเบราว์เซอร์ของ Nokia ของเรานะครับผมก็ใช้งานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับกับการรองรับของตัว HTML5 นั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังมีตัวเครื่องมือต่างๆนะครับในการใช้งานที่ง่ายยิ่งขึ้นด้วย นอกจากการใช้งานเบราว์เซอร์ที่รวดเร็วแล้วนะครับเรายังมีเรื่องของการเปิดนะครับเว็บเพจหลาย ๆ เพจได้ด้วยนะครับจาก multi-page ตรงนี้นะครับเราสามารถเปิดสูงสุดได้ถึง 6 หน้านะครับเพื่อสลับไปมาในการทำงานนะครับผมเช่นผมกดไปที่ YouTube กลับมาที่หน้าหลักของ Nokia เว็บไซต์นะครับ ตรงนี้ก็ 6 หน้าด้วยกัน รวมถึงถ้าเกิดคุณกดเพิ่มหน้าเข้าไปนะครับผมเขาจะมีตัว suggest word นะครับ ตรงนี้จะโชว์ว่าเฮ้ยล่าสุดเราเปิดอะไรไว้บ้างนะครับ คุณสามารถ pin ไว้แล้วก็เลือกกดได้เลยนะครับตามใจชอบ ตรงนี้ก็จะง่ายแล้วก็เร็วสำหรับเครื่องมือในการท่องเน็ตนะครับเราก็มีอุปกรณ์ต่างๆเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ save bookmark หรือใช้งานในเรื่องของ feed ต่างๆ แล้วก็ตัว Find Word ตัวนี้ครับถ้าสมมติว่าเราต้องการหา keyword อะไรก็ได้หนึ่งคำเรากดพิมพ์เข้าไปครับ เช่นคำว่า Nokia ปุ๊บ สังเกตดูครับเขาจะมีตัวไฮไลท์ขึ้นมาให้สำหรับ keyword ที่ลงท้ายด้วยคำว่า Nokia ที่ผมกด search ไปเมื่อกี้นะครับหรือถ้าเกิดเจอคำที่เราต้องการเราสามารถกดคลิกตรงคำคำนั้นไว้ เขาจะมีคำว่า copy ขึ้นมาให้นะครับ คุณสามารถ copy คำต่างๆ ที่อยู่ใน เบราว์เซอร์ตรงนี้ครับ เอาไป paste ลงใน message หรือโน้ตของคุณได้ตามใจชอบเลยนะครับผม แล้วก็ใช้งานได้ไหลลื่นยิ่งขึ้นด้วยกับ HTML5 ที่มีอยู่ในตัว Nokia Belle เพิ่มประสบการณ์ในการถ่ายรูปให้ดียิ่งขึ้นกับไอคอนเมนูที่ถูกออกแบบมาใหม่สำหรับการถ่ายภาพนะครับ shortcut ต่างๆ ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายเพียงแค่คลิกเดียว คุณสามารถเข้าถึงเรื่องของการเปิดปิดแฟลชนะครับ หรือ scene mode ได้เพียงสัมผัสนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโหมด close up นะครับหรือโหมดสปอร์ตที่ช่วยการถ่ายภาพได้รวดเร็ว รวมถึงยังมีเครื่องมือในการตกแต่งนะครับ อย่างเช่นการปรับโทนสีนะครับผมส่วนของการปรับ ISO และค่าชดเชยแสงต่างๆ ตรงนี้ก็ทำได้ง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับ การถ่ายรูปต่างๆ จะเป็นเรื่องง่ายยิ่งขึ้นนะครับกับ Nokia Belle